เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Dawn of Zombies อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาอัปเกรดกล่องนะครับผมเพื่อเพิ่มขนาดของกล่องและช่องเก็บของให้ได้เยอะมากขึ้นนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับผมขั้นแรกนะครับให้เข้ามาที่อัปเกรดก่อนเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็จะมีอยู่ 5 อย่างนะครับผมเรากดมาที่หามาจากไหนนะครับผมอันแรกนะครับแผ่นเหล็กนะครับผมหาจากเตาหลอมนะครับผมเทปกาวนะครับผมหาจากพวกป่าเงียบงันนะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับผมและก็ไอตัวแผ่นหนังนะครับเราต้องอัปเกรดโต๊ะไอตัวแผ่นหนังเป็นเลเวล2ก่อนนะครับค่อยทำได้ส่วนผ้านินนี่ก็เหมือนกันนะครับทำเป็นเลเวล2นะครับผมตะปูก็เตาหลอมเลเวล1นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะพามาดูที่ตรงนี้กันก่อนนะครับ สำหรับแผ่นเหล็กตัวแรกนะครับผมให้เรามาสร้างในตรงนี้นะครับผมก็คือแท่งตีเหล็กตรงนี้นั่นเองนะครับผมโดยการอัปเกรดเป็นเลเวล2นะครับผมอย่างนี้นะมันจะต้องการแท่งเหล็กนะครับ1ชิ้นนะ2ชิ้นแล้วก็น้ำอีก2ชิ้นครับรวมกันหลอมกันแล้วก็ได้แผ่นเหล็กนะครับผม1แผ่นนั่นเองนะครับผมก็ไอตัวนี้อาจจะสร้างยากนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอสร้างตัวนี้ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมยังขาดอยู่นะเอาเติมให้มันเต็มก่อนนะครับตัวนี้แผ่นไม้มันไม่ได้ ตัวนี้เราต้องออกแต่ว่าออกไปแล้วตัวนี้เอาไม่ได้อีกเหรอแสดงว่ามันต้องเผาให้หมดก่อนโอเคเอาเติมเข้าไปเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเครอให้ตัวนี้มันสร้างเสร็จก่อนนะครับแล้วเราจะมาเปลี่ยนเป็นแผ่นเหล็กกันนะครับผมโอเคตัวต่อมานะครับเป็นแผ่นหนังนั่นเองนะครับผมแผ่นหนังเราสร้างได้จากโต๊ะช่างหนังตรงนี้นะครับผมแต่เราต้องอัปเกรดเป็นเลเวล2ก่อนนะครับค่อยทำได้นะครับผมมันก็จะมีแผ่นหนังนะครับเอาไอตัวหนังสัตว์มาทำเป็นแผ่นหนังนะครับแล้วก็เอาตัวกรดนะครับมารวมกับแผ่นหนังก็จะได้แผ่นหนังทำมือนะครับผมที่ดีมากขึ้นครับไอตัวนี้อาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องทำการอัปเกรดไอโต๊ะหนังเป็นเลเวล2ก่อนนะครับผมสิ่งที่หายากที่สุดก็น่าจะเป็นไอตัวอะไหล่เครื่องยนต์นะครับผมที่เอามา craft นั่นเองนะครับผมโอเคตัวต่อมานะครับเป็นผ้านิลกับตะปูนะครับผม ส่วนตะปูนะครับเดี๋ยวเราจะมาที่ตะปูก่อนนะครับตะปูเราสามารถสร้างได้ที่โต๊ะตีเหล็กตัวนี้นะครับผมเครื่องตีเหล็กตรงนี้นะครับผมเราจะเอาไอ้ตัวเหล็กแท่งตัวนี้นะครับผมแท่งเหล็กนี้มาทำเป็นตะปูนะครับผมสามารถสร้างได้ในเลเวล1เลยนะไอ้ตัวเนี้ย ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดเป็นเลเวล2ก็สามารถสร้างได้แล้วนะครับผมแต่ยังไงซะเราก็ต้องอัปเกรดเป็นเลเวล2อยู่ดีนะครับเพื่อทำเป็นแท่งเหล็กนะครับผมทำเป็นแผ่นเหล็กนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวน้ำมาใส่ก่อนนะครับเพื่อสร้างเป็นแผ่นเหล็กได้แท่งเหล็กก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนไอ้ตัวนี้เป็นตะปูทีหลังนะครับผมมาถึงตัวต่อมานะครับไอ้ตัวผ้านิลที่เราเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับสำหรับผ้านิลนี้นะครับผมเราจะสร้างได้ด้วยโต๊ะทอผ้าเลเวล2นะครับผมโดยการเอาไอ้ตัวปานนะครับผมนำปานมาเปลี่ยนเป็นผ้านิลนะครับผม สัดส่วนก็1ต่อ1เลยนะครับผมสำหรับไอ้ตัวปานนี้อาจจะสร้างยากนิดนึงนะครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้สร้างยากขนาดนั้นนะครับแต่เราต้องอัปเกรดเป็นเลเวล2ก่อนนะเกือบทุกอันเลยนะครับอย่างที่บอกโอเคตัวนี้นะครับโต๊ะแปลงผักนะครับผมเราต้องอัปเกรดเป็นเลเวล2นะครับผมนี่ตัวด้านล่างนี้นะครับผมเราต้องเอาไอ้ตัว เมล็ดปานนะครับผมเมล็ดปานก็หาได้ทั่วไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องแค่3ที่นี้นะมันจะมีทั่วไปเลยนะครับผมโอเคและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นของเสียนะครับถุงของเสียได้จากส้วมนั่นเองนะครับตรงนี้ไอการที่ได้ตรงนี้นะครับเราต้องเอาไอตัวถุงมาก่อนนะถุงเนี่ยถุงตัวนี้นะครับผมถุงพลาสติกตัวนี้ไอตัวนี้เป็นวัสดุที่หายากเช่นกันนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้เลยนะครับไอตัวนี้ในพื้นที่ทั่วไปก็มีนะไม่ว่าจะเป็นป่าเงียบงันนะครับเป็นพื้นที่ระดับต้นๆก็จะเจอเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาใส่ก่อนเราจะมาใส่ตรงนี้นะครับไอ้ตัวนี้เหลือ9อันนี่หว่าเดี๋ยวนะ โอเคส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวเทปกาวนี้นะครับผมสำหรับเทปกาวนี้เป็นอะไรที่หายากพอสมควรนะสำหรับตัวผมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะไปหาเทปกาวกันนะครับเพราะว่าเทปกาวผมเหลือนะมีแต่เทปกาวเท่านั้นแหละที่เหลือนะครับผมส่วนอื่นก็น่าจะได้ครบหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปหากันเลยครับผม โอเคครับสำหรับที่แรกนะครับที่ผมจะไปหาก็คือที่ป่าเงียบงันนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีเยอะแค่ไหนนะแต่มันระบุในช่องให้มันระบุว่าของที่จะมีอยู่ในป่าเงียบงันก็จะมีเทปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ตรงนั้นกันและก็จะมาที่อื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้กันก่อน ส่วนมากนะครับเทปกาวที่จะเจอนะครับส่วนมากก็จะเจอที่กระท่อมนะครับผมนี่ไงเจอแล้วนะครับผมตรงนี้เมื่อกี้นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บพวกนี้ก่อนเมื่อกี้นี้นี่ ตรงนี้ของผมเต็มนะครับผมเต็มเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวอื่นออกไปก่อนนะครับ นี่เอาตัวนี้แลกเข้ามานะครับเพราะว่าเราต้องการเทปกาวเป็นส่วนหลักๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาที่ต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นชั้นใต้ดินนะครับผมที่พบใกล้ๆในป่าหรือในพื้นที่ต่างๆนะครับมันก็จะมีไอ้ตัวเทปกาวนี้ขึ้นมานะแต่มันจะสุ่มเกิดนะครับตอนนี้ผมได้2อันแล้วนะครับในการมาลุย1ครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะไปสถานที่อื่นกันนะครับผม โอเครอบนี้ผมจะมาที่ป่านอกรอบนะครับเป็นระดับสีเหลืองนั่นเองนะครับผม โอเคครับรอบนี้นะครับผมจะมาที่ป่ารอบนอกนั่นเองนะครับผมเป็นระดับสีเหลืองนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะครับ สำหรับพื้นที่ป่ารอบนอกนี้นะครับจะพบได้ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ระดับยากในระดับหนึ่งนะครับผมโอเคตอนนี้ผมได้มา1ชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นกันต่อนะครับเพราะว่าส่วนมากจะอยู่ที่กระท่อมเล็กๆนั่นเองนะครับผม โอเคเราจะมาดูที่กระท่อมกันนะครับผมกระท่อมส่วนมากก็จะมีเยอะเลยนะครับก็จะอาจจะเจอของดีด้วยนี่ได้เทปกาวนะครับแล้วก็ไอตัวลูกสูบด้วยเดี๋ยวขอค่ายตัวนี้ก่อนมันเข้ามาทำร้ายเรานะครับโอเคนี่โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บไอ้ตัวลูกสูบไว้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่หายากนะครับในระดับหนึ่งนะไอ้ตัวเนี้ย เราอาจจะอัปเกรดได้เยอะมากขึ้นนะครับแต่ว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่หายากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหากันต่อเลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นกระท่อมสุดท้ายแล้วนะครับ ในการหานะตอนนี้ผมหาได้แค่ 5 ชิ้นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตรงนี้กันก่อนนะครับผมโอเค กระท่อมสุดท้ายน่าจะมีของดีนี่ผมได้ไอ้นี่มาด้วยนะครับผมนี่เป็นแท่ง spark นะครับผมโอ้โหบังเอิญจังเลยนะครับผมได้มาอีก1ชิ้นนะครับผมเป็นอะไรที่หายากมากเลยนะครับไอ้ตัวนี้ในการเอาไว้สร้างเครื่องจำแนกนะครับผมจำแนกวัตถุลึกลับนั่นเองนะครับอุ้ยไอ้ตัวนี้เข้ามาวะไอ้ตัวสับเปลือจิ้มมันเรียบร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะค้นตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะค้นพวกนี้ก่อนถ้าไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะกลับบ้านกันนะครับผมโอเคน่าจะได้เกือบครบแล้วไอ้ตัวเทปกาวนะครับผมเหลือแค่ไอ้ตัวแผ่นเหล็กที่เรายังไม่ได้นะครับผมโอเคอุ้ยได้มาอีกแล้วนะครับผมอู้ตัวนี้ผมได้2อันเลยนะเนี่ยไอ้ตัวเครื่องยนต์นะครับผมโอเค ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเก็บอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันดีกว่า โอเคครับสำหรับตอนนี้นะผมก็ได้ของมาเกือบครบแล้วนะครับแต่ยังขาดอยู่ไอตัวแผ่นเหล็กนะครับผมไอตัวนี้14อันเนาะไอตัวแผ่นเหล็กนะครับผมยังขาดอยู่10อันเลยทีเดียวนะครับผมมีเครื่องไอเดียวนะผมมีเครื่องอยู่แค่อันเดียวนะครับผมเครื่องหลอมเหล็กนะครับผมต้องทำการอัปเกรดไอตัวนี้ก่อนนะ เพื่อให้มันเป็นเลเวล2นะครับเราจะได้ทำไอตัวแท่งเหล็กกับแผ่นเหล็กได้ง่ายๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันนะครับผมเดี๋ยวเราช่องอัปเกรดอยู่ไหนวะลืมไปแล้วเนี่ย มันต้องการไอตัวนี้เหรอ ตัวนี้ตัวนี้มี4อันหายากเหมือนกันนะเนี่ยก็รู้สึกเสียดายนะแต่เราต้องอัปเกรดอะเพื่อให้มันได้ไวขึ้นนะครับผมโอเคทำการอัปเกรดไปเลยนะครับผมอัปเกรดไม่ได้วะอัปเกรดต้องดำเนินการเรายังผลิตอยู่อ๋อไอตัวนี้ยังผลิตอยู่นี่ว่าเดี๋ยวนะผมต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาใส่อูของเต็ม โอเคเรามาโอดอัปเกรดใหม่นะครับผมโอเคอัปเกรดนี่เป็นเลเวล2เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาผลิตเป็นไอ้นี่การเอาไม่มีไอ้นั่นอีกแล้วนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราผลิตไอ้ตัวนี้ก่อนเพื่อให้มันได้ออกมาแล้วเราค่อยไปสร้างแผ่นเหล็กทีหลังนะครับผมโอเค เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราได้ไอ้นี่มาตั้งนานแล้วนะครับผมเราก็มาดูกันนะว่าได้เยอะแค่ไหนแล้วนะครับโอ้ยตัวนี้ได้2อันเองเหรอ40นาทีเองแล้วเนี่ยโอเคตัวนี้ น่าจะพอแล้วมั้งไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาใส่ก่อนเพราะว่าเราต้องเอาอัปเกรดเพิ่มนะครับผมโอเคตัวนี้น่าจะพอทรัพยากรไม้เอาเติมเข้าไปอีกโอเค ไม้เมื่อกี้มันเติมไม่ได้วะโอเคเติมได้ละโอเคเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดกันนะครับผมน่าจะพอดีอยู่มั้งน่าจะได้พอดีอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมต้องเลือกกล่องก่อนนะว่าจะเอากล่องไหนดีนะครับผม กล่องตัวนี้เราอัปเกรดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้มาใส่ก่อน เดี๋ยวผมจะอัปเกรดไอ้กล่องตัวนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่ามันมีของเยอะนะครับไอ้ตัวนี้เป็นส่วนมากจะเป็นของที่เราเก็บมาเพื่อทำการคราฟหรือแลกกับพ่อค้านะครับพวกนี้นะ ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเพชรพวกเงินต่างๆนี่มันหาได้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดตัวนี้โอ้โหได้17อันพอดีนะครับผมโอเคเราจะเริ่มอัปเกรดกันเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมทำการอัปเกรดเรียบร้อยต่อของเดิมนะครับมันเพิ่มมาประมาณ20ช่องนะครับผม สรุปแล้วนะครับมันรวมทั้งหมดนะประมาณ55ช่องเลยทีเดียวนะครับผมตอนแรกมันได้แค่25ช่องใช่ไหม ตอนนี้ผมอัปเกรด ตรงนี้มันต้องการไอ้ตัวนี้10แล้วก็ต้องการไอ้นี้17นะครับผมโอเคผมขาดแค่2อย่างนะที่เราต้องเอามาเดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้กันก่อนนะครับผมจำได้ว่าผมมีไอ้ตัวนั้นน่ะนี่ไงผมมีไอ้ตัวกรดนะครับผมโอเคเพิ่งกดเพิ่งได้มานะและเติมเข้าไปนะครับกรดนี่อาจจะเป็นอะไรที่หายากในระดับหนึ่งนะไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวต้นปาล์มนะครับผมเอาต้นปาล์มไป ผลิตเป็นไอ้ตัวผ้าดินนะครับผมโอเคนี่เพิ่มเข้าไปนะครับและเก็บไอ้ตัวนี้ออกมานะครับผมโอเคได้เรียบร้อยนะครับผมผ้าลินินนะ แล้วเอาไอ้ตัวเมล็ดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตรงนี้กันก่อนไอ้ถุงใช่ไหมถุงมีไหมไม่มีนะครับผมสงสัยต้องไปหา เอาถุงมาอีกแล้วสิโอเคตอนนี้ตัวนี้มานะครับโอเคเก็บต้นปาล์มไว้นะครับผมตัวนี้เติมให้มันครบ20ก็แล้วกันนะครับผม โอเคเติมไว้เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาเก็บก่อน เก็บตรงไหนวะตรงนี้ก็ได้ ผ้านินเอามาไว้ตรงนี้นะครับผมโอเคอย่างน้อยเราถ้ามีกล่องเยอะเราก็จะสามารถเก็บได้ดีขึ้นนะครับและเก็บได้เยอะขึ้นดีกว่านะครับผม โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับปืน2กระบอกเลยสุดยอด ได้มาแบบฟรีๆเลยครับพวกนี้ไม่มีการซื้อสักกระบอก โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันต่อ หาอะไรดีๆก่อนดีกว่า